เพื่อนๆครับเจอกับผมเช่นเคยครับกับผม thongchai trader นะครับวันนี้เรามาเทรด Forex ของ Broker Exness กันครับ Broker Exness นะครับมีข้อดีก็คือฟรีค่าธรรมเนียมนะครับแล้วก็สามารถปรับ Leverage ได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำกำไรกับ Exness นะครับสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของผมได้เลยนะครับผม วิธีการลงทะเบียนนะครับเพื่อนๆก็เลือกประเทศนะครับประเทศที่เราอยู่อาศัยนะครับแล้วก็กรอกอีเมลลงไปกำหนดรหัสผ่านนะครับแล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้ username password เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ทำการเข้าสู่ระบบนะครับแล้วกรอก username password ลงไปนะครับแล้วก็เลือกที่ดำเนินการต่อนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเลือกที่ดำเนินการต่อปุ๊บนะครับหน้าจอก็จะเข้ามาสู่ในส่วนของ dashboard นะครับคือบัญชีของฉันนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับบัญชีของฉันฝากเงินนะครับถอนเงินนะครับประวัติการทำธุรกรรมนะครับบทวิเคราะห์นะครับแล้วก็การคัดลอกเทรดนะครับสรุปบัญชีแบบนี้เป็นต้นนะครับ เอ่อแล้วก็มาในส่วนของบัญชีของฉันนะครับก็ยังมีบัญชีจริงบัญชีทดลองนะครับการจัดเก็บแล้วนะครับ เพื่อนๆแรกๆเพื่อนๆก็ต้องทำการสร้างเปิดบัญชีก่อนนะครับเปิดบัญชีใหม่นะครับเราสามารถเลือก ได้เป็นแบบ Standard หรือว่าแบบ Standard Client ก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับผม ในที่นี้นะครับเพื่อนๆซื้อขายจริงนะครับพูดว่าเปิดบัญชีซื้อขายจริงนะครับ มาปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็ทำการกรอกกำหนด leverage ต่างๆนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็กดคำว่าเปิดบัญชีนะครับหลังจากที่เพื่อนๆกดคำว่าเปิดบัญชีปุ๊บนะครับบัญชีก็จะแสดง ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็มาทำการเทรดโดยคลิกที่ ปุ่มเทรดนะครับ แล้วก็เลือกถ้าสมมุติว่าเทรดแบบ Exness Terminal นะครับก็คือเทรดผ่านหน้าจอเว็บแอปพลิเคชันนะครับสามารถเลือกตัวนี้ได้เลยนะครับหรือว่าเทรดผ่าน MetaTrader ห้านะครับก็คลิกด้านล่างได้เลยนะครับ ส่วน MetaTrader ห้าเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคสำหรับ Exness Terminal นะครับหน้าที่นี้นะครับเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ คลิกเข้ามาเมื่อเพื่อนๆคลิกเข้ามานะครับก็จะเห็น ตารางนะครับกราฟนะครับ ในส่วนต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถปรับ indicator นะครับปรับรูปแบบ ของกราฟ ต่างๆได้เลยในที่นี้นะครับผมใช้แบบกราฟรูปแบบแท่งเทียนนะครับผม โอเคนะครับโดยผมกำหนดกำหนดนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ นะครับเครื่องมือในการวิเคราะห์ชนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสามารถกำหนดได้เลยนะครับโดยเข้าไปที่ Indicator นะครับ แล้วก็เลือกตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ อี เอ็ม เอ อะไรต่างๆนะครับนี่ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติม อีกทีหนึ่งนะครับผมในที่นี้นะครับผมเลือกที่ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมลองเทรดเป็นบัญชีทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับบัญชีทดลองของผมนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็มาเลือกคู่เงินนะครับ หรือว่าบริษัท ที่จะเป็นคริปโตโลหะ คู่ที่มี ยู เอส ดี อี ยู อาร์ ก็ได้คู่รองคู่เกิดใหม่พลังงานดัชนีหุ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับ สามารถเข้าไปทำการเทรดได้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมเลือก ที่ นะครับ Apple นะครับ หากเพื่อนๆต้องการตั้งค่า Indicator นะครับเพื่อนๆสามารถ search หาได้เลยนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ในการวิเคราะห์นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ผมจะตั้งเป็นแท่งเทียน นะครับ เพื่อสามารถ ได้รู้ในส่วนครับ แท่งที่เป็น มีแรงซื้อแท่งที่มีแรงขายนะครับ แท่งที่มีแรงซื้อก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แท่งที่มีแรงขายก็จะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับภาพรวมใหญ่ของ Apple นะครับ วันนี้นะครับก็ยังเป็นเทรนขาลงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถวิเคราะห์ได้เลยนะครับ เป็นเทรนขาลง เห็นได้ชัดนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ indicator นะครับในการตี แนวรับแนวต้านนะครับ ตีเส้นเทรนได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเทรนขาขึ้นและเทรนขาลง นะครับเพื่อนๆสามารถ ใช้เครื่องมือมาประกอบในการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ time frame นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกเป็น สิบห้า นาที ใน time frame สิบห้า นาทีมีลักษณะเป็นเท่าไหร่นะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ มีลักษณะที่ทางราคาของกราฟเป็นยังไงนะครับ ที่ time frame ที่หนึ่งวันนะครับ เมื่อ time frame ที่หนึ่งวันเป็นยังไงนะครับ สำหรับ Apple นะครับ time frame ที่หนึ่งวันนะครับ ภาพรวมใหญ่ก็ยังเป็นเทรน ขาขึ้นอยู่นะครับผมยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับกราฟได้มาทดสอบ แนวต้านเก่านะครับ เกิดแนวรับใหม่นะครับ บริเวณนี้นะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ มีโอกาสที่จะดีตัว ทำ high trend ขึ้นไปนะครับ หากเพื่อนๆต้องการเข้าออเดอร์นะครับ สามารถกำหนดปริมาณซื้อขายเป็นล็อตได้เลยนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะได้ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตนะครับ แล้วผมจะ buy ซื้อขายที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับ อันนี้เป็นราคาบาทไทยนะครับ buy ปุ๊บนะครับ เมื่อผมเปิด position order นะครับ ก็จะแสดงเป็นล็อตจำนวนที่ผมซื้อนะครับ แล้วก็จำนวนเปอร์เซ็นต์หวังผลกำไรขาดทุนเท่าไหร่ก็จะวิ่ง ในบริเวณนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถตั้งเป็น stop loss take profit ได้เลยนะครับ สมมุติว่าผม take profit คือจบ ที่กำไรที่ หนึ่งสี่ เก้า นะครับ ผมก็สามารถตั้งค่าได้เลยนะครับ หนึ่งสี่แปดจุดห้า จะได้ไหมได้อยู่นะครับ แล้วก็ stop loss นะครับ ผมจะ stop loss ที่ หนึ่งสี่แปด นะครับ หนึ่งสี่แปด ก็สามารถตั้งได้เลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับหากเพื่อนๆนะครับต้องการ ดู portfolio นะครับเพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้ามาดูนะครับว่าปัจจุบันเราเทรด ออเดอร์ไหนบ้างนะครับ ก็สามารถดูบริเวณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ประวัติการเทรดของเรานะครับว่าเราเทรดคู่เงินไหนบ้างนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นโดยสังเขปนะครับการเข้าออเดอร์ ของ เทรด Forex ของ Exness นะครับ ที่ผมนิยมใช้คือ สิบห้า นาทีนะครับว่า สิบห้า นาทีนะครับมันจะสามารถดู ระยะได้สั้นกว่านะครับ เนี่ยเราสามารถดู การ วิ่งของราคาได้เลยนะครับที่เราทำการเทรด แต่ละออเดอร์ไปนะครับ ที่เราทำการเข้าซื้อแต่ละออเดอร์ไปนะครับ แต่ถ้าเป็นในมือถือนะครับมันจะแสดง ให้เราดูนะครับว่า เราสามารถซื้อได้กี่หลอตหลอตละเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นแสดงในมือถือนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะตั้งแบบคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าก็ได้นะครับ เพื่อนก็สามารถซื้อได้นะครับสมมติว่าผม เอ่อจะซื้อที่ หนึ่งสี่ แปดจุดห้าสมมตินะครับ หนึ่งสี่แปดจุดห้า เพื่อนๆก็ทำการตั้ง ได้เลยนะครับราคาเปิดเท่านี้นะครับ สี่สิบแปดจุดห้า มันก็จะทำการเปิด ให้เพื่อนๆโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ คำสั่งซื้อขายล่วงหน้าตอนนี้นะครับผมได้ทำการตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นถ้าเป็นตัวหนังสือสีแดงคือติดลบก็คือ เราขาดทุนนะครับถ้าเป็นตัวหนังสือสี เขียวนะครับก็คือกำไรนะครับนั่นเองนะครับผม นี่ก็เป็นภาพรวมของ การเทรดโปรแกรม Exness นะครับอย่างง่ายนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำกำไรกับ Exness นะครับสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอของผมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับแน่นอนการลงทุน มีความเสี่ยงนะครับไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ